เออครับกราบเรียนท่าน ประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับ กระผมนายทรงเดชเสมอคำ สมาชิกวุฒิสภา นะขออนุญาต นะท่านประธาน นะให้ความคิดเห็นและอภิปรายประเด็นที่สิบสอง นะการพัฒนาการเรียนรู้นะครับนะก่อนอื่นต้องต้องขอขอบคุณนะท่าน รองเลขาสภาพัฒน์และคณะ ที่มาร่วม นะรับฟังการอภิปราย ให้ข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะในวันนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็น นะการพัฒนาการเรียนรู้นั้น นะสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง อันหนึ่งนะที่จะอดกล่าวไว้ไม่ได้คือ ในเรื่องของ การสร้างความเข้มแข็ง ของทรัพยากรมนุษย์ นะประเด็นด้าน การศึกษาและการเรียนรู้เนี่ยนะครับมีอยู่สองประเด็นท่านประธาน นะเรื่องที่หนึ่ง นะทำอย่างไรจะให้คนไทยมีการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล มีทักษะที่จำเป็นในการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถแก้ปัญหาปรับตัวสื่อสาร และทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้ และประการที่สองครับนะคนไทย จะได้รับการพัฒนาตามศักยภาพตามความถนัด และความสามารถทางพหุปัญญาได้ดีขึ้น ท่านประธานครับ ในปัจจุบัน โลกมันเปลี่ยนท่านประธาน โลกมันเปลี่ยนการศึกษามันเปลี่ยน นะที่ผมเอาข้อมูลเปรียบเทียบที่มาขึ้นให้ให้ดูตรงนี้คือเป็นข้อมูลทางการศึกษา ตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกห้านะครับเรื่องของจำนวนโรงเรียน ในจำนวนห้องเรียน จำนวนเด็กนักเรียนเจ้าที่เอาค้างตรงนี้ไปก่อนนะครับ ที่ผมหยิบยกตรงนี้ขึ้นมาเพราะอะไรท่านประธานครับ นะเพราะในฐานะที่ผมเป็น นะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาเนี่ยนะครับผมก็เป็นห่วงเรื่องของการศึกษานะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ เด็กนักเรียนระดับ ประถมศึกษาสพท นะถ้าเรามีการเรียนรู้มีการพัฒนาของเด็กระดับประถมศึกษาสพทได้ดีนะครับ มัธยมเด็กก็จะมีความรู้ความสามารถได้ดี ต่อไประดับมหาวิทยาลัยเด็กก็จะมีคุณภาพ นะครับตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญท่านประธานครับ นะผมขอหยิบยกนะตรงนี้มาอีกเรื่องหนึ่งคือว่า นะปัจจุบันนะครับ นะการศึกษานั้น นะครับ โลกมันเปลี่ยนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี่นะครับ นะการศึกษา เราจะต้อง มีอยู่สี่ลักษณะด้วยกันนะฝากตรงนี้นะครับ นะประการที่หนึ่งคือการเรียนเพื่อรู้ ประการที่สองการเรียนเพื่อปฏิบัติได้จริง ประการที่สามการเรียนเพื่อดำเนินชีวิต ในการอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นและประการที่สี่คือการเรียนให้รู้จักตนเองอย่างถ่องแท้ นะครับ ทำไม โลกเปลี่ยนการศึกษามันเปลี่ยน ท่านประธานครับเด็กรุ่นใหม่เด็กสมัยนี้นะครับเกิดมาเนี่ยมันมีสีแล้วครับ เมื่อก่อนเนี่ยเด็กออกเกิดออกมาเป็นผ้าขาว เราจะเอาสีอะไรไปแต่งแต้ม เดี๋ยวนี้เด็กเกิดออกมามีสีท่านประธานครับ นะสีนี้ นะเป็นสีของ นะโปรโมโปรเมที่จะพัฒนาต่อไป สีนี้ มันเป็นสีของเมสซี่เจ การกีฬา สีนี้ เป็นสีของท่านเฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ อย่างนี้นะครับ เราจะทำอย่างไรจะให้เด็กได้เรียนตามศักยภาพ จะได้พัฒนาเด็กนั้นถึงขีดสุดนะครับนะผมขออนุญาตตรงนี้อีกนิดนึงว่า ปฏิญญาของอินชอนนะครับ ได้กล่าวไว้เมื่อปี สองพันสิบห้า ยังไม่ล้าสมัยนะครับนะปฏิญญาปฏิญญาของอินชอนนี้นะมีอยู่ ห้าข้อด้วยกัน หนึ่งคือเรื่องของ สิทธิทางการศึกษา สอง การเท่าเทียมทางการศึกษา สาม การศึกษาสำหรับทุกคน สี่เรื่องของคุณภาพการศึกษาและห้าคือการศึกษาตลอดชีวิตท่านประธาน นะเพราะฉะนั้นนะการศึกษาปัจจุบันนั้นนะครับเราจะทำอย่างไร ที่จะให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาถึงขีดสุด นะครับ โลกเปลี่ยนการศึกษาเปลี่ยนสมัยก่อนท่านประธานครูเนี่ยเป็นครูหน้าห้องนะครับ Talk and Chalk เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับท่านประธานครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยครูต้องเป็น facilitator เป็นผู้อำนวยความสะดวกเป็น manager เป็นผู้จัดการครูต้องเป็น advisor เป็นผู้แนะนำครูต้องเป็น commentator คือผู้บรรยาย ครูต้องเป็น organizer ผู้จัดการ ผู้ประสานงาน เพราะฉะนั้นโลกตรงนี้นะครับเราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยมีการเรียนการสอนได้ดีขึ้นนะผมฝาก นะเวลาน้อยนะครับนำเรียนไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ดี ท่านรัฐมนตรีช่วย ท่านศึกษาธิการ ตั้งแต่ศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการภาค นะท่าน ผู้บริการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ท่านผู้บริการเขตพื้นที่มัธยมศึกษาที่ผมขึ้นตารางให้ดูนะครับปัจจุบันนี้นะครับ ข้อมูลโรงเรียนเนี่ยมีมีเยอะมากนะครับนะปีหกห้ามี สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียน นะเด็กนักเรียนเนี่ยมี เยอะมากนะครับ นะปีหกห้าเนี่ยหก หกล้านหกแสนสองหมื่นหกพันกับหกสิบแปดคน นะมีห้องเรียนอีกเยอะแยะมากมาย เราเราจะทำยังไงให้การเรียนการสอนตรงนี้ให้ครูครบชั้นครบวิชาเอก ถ้าไม่ครบชั้นครบวิชาเอกจะทำอย่างไรให้เด็กเนี่ยได้มีการเรียนรู้ใกล้เคียงกันท่านประธาน นะครับให้ไม่ใกล้เคียงกันครับผมฝากด้วยว่าท่านท่านจะทำแล้วนะครับขอให้ทำให้ให้ถึงขีดสุดนะครับโรงเรียนปัจจุบันปัญหานั้นเยอะแยะมากมายนะครับการเรียนการสอนนะครับที่ผมบอกว่าครูต้องเรียนรู้เรื่องไอทีเดี๋ยวนี้ไอทีมันมันไวมากครับท่านประธานผมขอเวลาอีกนิดเดียวท่านประธานนะเครื่องเครื่องแท็บเล็ตที่กระทรวงศึกษาธิการจะซื้อให้เด็กเนี่ยนะครับจะซื้อให้เด็กเนี่ย เดี๋ยวนี้กด Google กดปั๊บพูดปั๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเลยครับ ทุกเรื่องครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญฝากกระทรวงศึกษาธิการว่านะฝากสภาพัฒน์นะครับท่านต้องไปไปกระตุ้นว่าทำอย่างไร จะต้องมีการบริการ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต นะครับให้โรงเรียน ทีวี นะขออีกนิดธรรมดาครับทีวีต้องเป็นสมาร์ททีวีนะครับมันจะได้รับ YouTube ได้ เปิดปั๊บมันขึ้นเลยครับ ทันสมัยมากโรงเรียนยังทีวีสมัยเก่ามันใช้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องลงทุนเพื่อเด็ก เด็กเล็กที่มีคุณภาพมีความสามารถต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมเด็กมัธยมต่อจะเป็นเป็นมหาวิทยาลัยและจะเด็กจะเป็นประชาชนที่มีคุณภาพของประเทศครับ ท่านประธานนะเพราะฉะนั้น การพัฒนาการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากผมอยากให้มันเท่าเทียมกันใกล้เคียงกันอย่าให้มันเหลื่อมล้ำกันมากครับไม่ต้องเปรียบเทียบโรงเรียนในจังหวัดนะครับโรงเรียนวัดคลองปลายนากับโรงเรียนอนุบาลเมืองนี่ต่างกันแล้วนะครับแต่ถ้าเราเอาโรงเรียนวัดคลองปลายนามาเทียบกับขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับสาธิตสักแห่งหนึ่งของมหาวิทยาลัยในกรุงเทพนะมันห่างกับฟ้ากับเหวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงจะให้ช่องว่างนี้มันลดลง มีแพลตฟอร์มท่านประธานครับ จัดการฝึกอบรมมีแพลตฟอร์มการสอนทุกรายวิชา เพื่อจะมีประโยชน์กับเด็ก ครูที่โรงเรียนมีวิชาเอกไม่ครบชั้นครูไม่ครบชั้น ตอนนี้ยุบแล้วครับยุบรวมยุบควบรวมก็ดีครับเป็นหลักการที่ดีแต่บางสิ่งบางอย่างยังขาดอยู่นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะเติมเติมเติมเต็มตรงนี้ให้กับ ผู้มีหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องนะครับจะได้ไปพัฒนาการศึกษาของเราให้เด็กเรามีการศึกษาที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะมีความรู้ความสามารถเรียนตามความถนัดตัวเองครับต่อไปคนในประเทศไทยก็จะมีคุณภาพครับ นะมีความสามารถที่จะไปพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองทางด้านต่างๆได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ นะตรงนี้ขออนุญาตนะกราบเรียนนะเวลาน้อยครับท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานได้ก็ท่านสภาพัฒน์ที่จะเดินการท่านท่าน ทำผลงานมาก็ดีนะครับเนี่ยท่าน เรื่องการประเมินเรื่องกระบวนการเรียนรู้นะแผนย่อยที่สองท่านประเมินนะพหุปัญญาของมนุษย์ที่หลากหลายสามโครงการโครงการที่หนึ่งท่านมีหกโครงการโครงการแต่ละโครงการผ่านอย่างดีครับผมอ่านในคร่าวๆก็ขอชมเชยตรงนี้ด้วยนะครับครับขอกราบขอบพระคุณเลยเวลาวันนิดหนึ่งขอไปท่านประธานครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านครับ